ลูกขับรถมา
แล้วแม่เหรอ
มาสองครั้ง ครั้งนี้ครั้งที่สองค่ะ
เธอเหรอ
ค่ะ ครั้งแรก ครั้งแรกเคยมาทำบุญกับหลวงพ่อแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วเธอยังไม่เคยมาบวชเธอยังไม่เคยมาบวชใช่ไหม
ร่วมตั้งศาลา ไม่เคย ลางานยาวๆไม่ได้ค่ะ
เหรอสาธุ โมทนาด้วยอาว่ามามีอะไรจ๊ะ
หลวงพ่อคะ หนูปวด เอวฝั่งเนี้ยมากค่ะ ไปทำ เอ็ม อาร์ ไอ มาหมอบอกไม่มีอะไรทั้งสิ้นทำสองรอบ หนูก็เลยต้องมาหาหลวงพ่อ
บวชมากี่วันกี่ปี
โอ้เป็นสิบปีเลยค่ะ
บวชมาสิบปีเธอมีเรื่องอะไรบ้าง ที่
ไม่ไม่มีอะค่ะ
ไม่เคยมีเรื่องเหรอ
ค่ะมีแต่หนูเช่าไข่มาจากที่วัดที่ใต้วัดอะไรนะ
ไม่จะดีมา
เอ๊ะวัดนั่นแหละ
ไม่วัดวัด
วัดที่ไข่อยู่อะค่ะ
วัดดี
เธอไปเช่ามาแล้วเป็นไงดีขึ้นหรือเปล่าตอนนั้น
ตอนก็หนูก็เอามาวางไว้เฉยๆ
เฉยๆ แล้วเธอมาปวดด้วยเหตุผลอะไร
แต่อันนี้มาปวด หนูก็ไม่ทราบค่ะหมอเขาบอกว่ากระดูกมันเสื่อมเพราะเขา เอ็ม อาร์ ไอ แล้วไม่เจอใดๆทั้งสิ้นสองรอบ
เฮ้ยมั่วไป มันก็เอะอะไรก็กระดูกเสื่อมอายุขนาดนี้ยังไม่ถึงสี่สิบ
หกสิบ
เธออายุเท่าไหร่
หกสิบ
เธอหกสิบแล้วเหรอ
ค่ะกันยานี้หนูก็เสียแล้วค่ะ
แล้วเธอกดหน้ากากเลยดิ เธอไปกินอะไรมาวะ
หนูแก่ ทำไมคะ ไม่แก่เลยค่ะ
เออไม่แก่เลย
ไม่ควรห้าสิบใช่ไหมหรอวะ
ไปกินอะไรมาวะบอกเทคนิคเลยดิ
หกสิบค่ะ
เธอเหรอ
ห้าสิบเก้า หกเจ็ดเดือนแล้วค่ะ
หกสิบเลยเหรอ
ค่ะ หนูจะเกษียณ เดี๋ยวเกษียณหนูค่อยมาอีกรอบหนึ่ง
เธอทำมาทำข้าราชการเหรอ
ค่อยมาใหม่ หนูใช่ค่ะ อยู่คณะวิทย์มหาลัยมหิดล
ไม่โดนด้วยเหรอ
ค่ะ แต่ที่ทำงานหนูมีอาจารย์ใหญ่เยอะตึกที่หนูอยู่ค่ะ
อาจารย์ใหญ่ที่แบบเผื่อผ่าศพเหรอแล้วเธอไปผ่าเขาด้วยป่ะ
ค่ะที่นั่นคือไม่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 หนูอยู่ตึกเดียวกัน
เหรอ
หนูก็เลยสงสัย
เออแล้วทำไมเธอแล้วอาจารย์ไอ้พวกอาจารย์มหิดลเขา ไม่มาถามเธอเทคนิคทำไงให้มันดูไม่แก่วะ
ไม่ใช่ เขาก็ถาม เขาไม่มีใครเชื่อหนูอ่ะ หนูก็ไม่รู้อ่ะ
แล้ว แล้วแล้วแล้วเธอทำไมถึงไม่แก่
หนูหัวเราะไปมั้ง หนูอารมณ์ดี หนูไปวัดทุก
อารมณ์ดีใช่ไหมอ๋อ
หนูไปวัดทุกเสาร์อาทิตย์ทุกวันหยุดราชการหนูไปช่วยที่วัด
อ๋อเหรอเหรออ๋อวัดช่วยได้วัดช่วยได้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเธอกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ไม่มีค่ะ กินปกติ
กินปกติอ่ะ
ก็กินของหลวงพ่อค่ะ
กินอะไรวะ
ที่วัด
กินของหลวงพ่อที่วัด
หมายถึงเวลาหนู
วัดที่แม่เข้าไปอ่ะ
ที่หนูไปปฏิที่หนูไปช่วยที่วัดไผ่เสาร์อาทิตย์กับวันหยุดใช่ไหมคะ พอหลวงพ่อฉันเสร็จใช่ปะหลวงพ่อก็สลัด
ที่วัดเหรออ๋ออ๋อข้าวผ้าข้าวผ้าก้าก้นบาท
หนูก็เลยกินข้าวใช่ใช่ข้าวก้นบาตร
ข้าวบนบาท
อ๋อเหรอ
ค่ะ
เออ
ไม่มีใครเชื่อ
ไม่มีใครเชื่อใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ว่าเธอจะหกสิบแล้วใช่ไหม
ค่ะ
แปลกนะ
หาว่าหนูสี่สิบกว่าบอกไม่ใช่จะเกษียณแล้ว
ใช่เดี๋ยเธอเสียแล้ว
ค่ะ อีกไม่กี่เดือน
อ่าเธอเป็นคนจังหวัดอะไร
อยู่ตรงโรงพยาบาลบางใหญ่เนี่ยค่ะ นนท์เนี่ยค่ะ
เธอเป็นคนนนท์นี่เหรอ
ค่ะ
อ่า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  เธอมีลูกกี่คนอ่ะ
สองหนุ่ม
ทำไมไม่โทรมเลยลูกมันจะพอๆกับพี่ ลูกไม่พอๆกับแม่เลยพี่น้องกันเอาไปไหนเขาเรียกว่าพี่น้องกันใช่ป่ะ
<laughs> ค่ะ ลูกขับรถ
เหรอ
ค่ะ
อ่าแล้วเธอปวดนี่แล้วหมอบอกว่าหาไม่เจอ
หาไม่เจอสาเหตุเขาส่งเขาต้องสองรอบก็ไม่เจอค่ะเขาบอกไม่เจออะไร
เธอไปแนะนำใครทำแท้งหรือเปล่า
โอ้โหไม่เคยเลย
ไม่เคย
ไม่เคย
ให้เงินใครไปเปล่า
มีเพื่อนยืมแต่หนูไม่รู้หรอกว่าเขาเอาไปทำหรือไม่ทำหนูก็ไม่รู้หนูไม่กล้ามาสื่อเพราะหนูลางานไม่ได้
เพราะอะไรเธอก็
ลายาวๆไม่ได้เดี๋ยวถ้าสมมติหนูมาสื่อกับหลวงพ่อปุ๊บใช่ไหมถ้าสมมติหนูต้องมาปฏิบัติสิบวันอย่างเงี้ย
มาไม่ได้อีก
มาไม่ได้หนูต้องรอหลังกันยา
เขาให้อยู่กี่วันเขาให้อยู่กี่วัน
เต็มที่สามวันค่ะ
แค่สามวันเองเหรอ
เสาร์อาทิตย์ด้วยก็เป็นห้าวันหนูก็เลยยังไม่กล้ามาฟันธง
เหรอ เธอจะเกษียณเมื่อไหร่
กันยาเนี้ยค่ะ
กันยานี่หลังจากกันยาก็ฟรีแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่าอ่า
หนูก็จะมาใหม่
แล้วนี่มันปวดมากเหรอ
ปวดมากถ้าหนูนอนใช่ไหมคะหนูจะลุกไม่ได้อะค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อ่าถ้าเผื่อเธอจะมาทำให้เขาใช่ไหมมั่นใจป่ะ ถ้าสมมติมีเด็ก
หลังกันยามั่นใจค่ะ
แล้วกันยา มั่นใจใช่ไหม
ค่ะ
อ่าวิญญาณเอ๋ยมาเข้ามาใกล้เนี่ย รับเงื่อนไขก่อน บัดนี้ ได้มีความตั้งใจตกลงแล้วว่า จะ บวชให้ กับวิญญาณที่เกาะที่หลังไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เพราะว่าหมอวิทยาศาสตร์เช็คแล้วไม่เจอใช่ไหม
ค่ะ
ไปทำอะไรมาแล้วก็ไม่หายใช่ไหม แล้วเป็นเฉพาะวันอะไร
ทุกวันนะคะ
วันพระวัน ทุกวัน หนักทุกวัน
ค่ะสิบกว่าปีแล้ว
หนักขึ้นหนักลง
ค่ะ
ตั้งแต่เช้าหนักไปถึงกลางคืนหรือกลางคืนหนักมาถึง
แต่ถ้านอนน่ะจะเป็นเยอะค่ะแต่ถ้าเดินนั่งเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ยังไหวอยู่ค่ะ
เหรอ
ค่ะ
วิญญาณเอ้ย ปู่ย่าตายายยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าวะ
ตายายตายแล้วล่ะเหลือแต่พ่อแม่ค่ะ
เขาปวด เขาปวดเป็นอะไรตาย
เขาแก่ตายอะค่ะ
มีปวดหลังปวดเอวป่ะ
หนูก็จำไม่ได้
เหรอ
ค่ะเขาป่วยอายุก็เยอะ
สาธุโมทนาด้วยอาหารหลังมาจี วิญญาณเอ๋ยเอาบุญของหลวงพ่อไปเอาเธอไปนิดหนึ่งนิดเดียวเออพอละ วิญญาณเอ๋ยเอาบุญใดๆที่หลวงพ่อได้ทำให้เธอมีส่วนแห่งบุญบารมีได้สะสมมา การบำเพ็ญเพียรทั้งหลายทั้งปวง ที่ได้ประพฤติปฏิบัติมาขอให้วิญญาณมีส่วนแห่งบุญแห่งกุศล และ ร่างนี้โยมนี้จะขอ บวชให้หลังจากที่เกษียณแล้วว่างงานแล้วไม่มีอะไรแล้วก็จะบำเพ็ญเพียรถือศีลภาวนาให้ หากต้องการบุญต้องการกุศลหากเกี่ยวข้องก็ขอให้คลายหายเบาโล่งโปร่ง ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อย่าได้ทำให้เจ็บทุกข์ทรมานใดๆทั้งสิ้นอ้าวพุทธังเปิดแล้วธัมมังเปิดแล้วสังฆังเปิดแล้ว ดวงวิญญาณได้รับบุญรับกุศลแล้วดวงวิญญาณได้รับทราบแล้ว ผู้คนเขาจะได้ถือศีลบำเพ็ญเพียรให้แล้วพุทธังสลายธัมมังสลายตั้งโอมพุทโธสลายคลายเส้นเอ็นโอมธัมโมสลายคลายเส้นเอ็นโอมสังโฆสลายคลายเส้นเอ็น พุทโธเพิกธัมโมเพิกสังโฆเพิกนะโมพุทธายะถาเพิกจัตตาโลปเตยถาเอกุปโตปิถาหิจัตตาโลปเตยถาเอกุปิถาหิจัตตาโลปเตยถาเอกุปิถาหิ ขอวิญญาณที่เจ็บที่ป่วยที่ทุกข์ทรมานที่พิกลพิการ ขอให้หายวิญญาณหายจากการเจ็บหลังเจ็บปวด กระดูกกระเดี่ยวทั้งหลายที่คลาดเคลื่อนก็ขอให้กลับมาได้ดังเดิมให้มีเรี่ยวมีแรงให้มีความสมบูรณ์อาการบัดนี้เถิด อ่า บวชตรงไหนอีก ข้างบนเหรอ อ่าวิญญาณเอ๋ยที่ขี่คอขี่บาอยู่ ให้มา รับส่วนบุญส่วนกุศลยกโทษอโหสิกรรมเขาจะบวชให้แล้ว หลังจากเกษียณแล้วจะจัดการให้จะบวชให้ขอให้หายโล่งโปร่งเบาให้คลายออกให้โล่งให้เบาณการบัดนี้ เธอเป็นอาจารย์ที่มหิดลด้วยป่ะ
เปล่าค่ะเป็นเจ้าหน้าที่ค่ะ
เจ้าที่
ค่ะ
ไอ้มหิดลนี่เป็นเป็นโรงพยาบาลอะไรป่ะ
ไม่ได้เป็นค่ะเป็นเป็นมหาวิทยาลัย
เป็นมหาวิทยาลัยใช่ไหม มีคณะเกี่ยวกับผ่าศพป่ะ
มีที่ตรงหนูเลยค่ะ ตึกที่หนูอยู่อะค่ะอาจารย์
เธอไปอ๋อเธอไปผ่าศพกับเขาด้วยเหรอ
เปล่าหนูอยู่หนูอยู่ที่ตึกเดียวกันค่ะ
เสร็จเลยมันต้องตามเธอแน่
หนูไม่ได้เกี่ยวกับหนูใช่หลวงพ่อ
รู้สึกมันตามใช่ไหม
มีคนเขาบอกว่ามีมีคนที่เขาปฏิบัติธรรมเดียวเขาบอกว่าหนูเขาเห็นคนมากับหนูเต็มรถไปหมดหนูบอกบ้าเห่รอหนูมากับลูกสองคนเขาบอกนั่งมาเต็มเลย
ใช อ๋อ ก็ใช่เด็เธอเป็นคนใจดี
แล้วเขาบอกว่าแล้วหนูก็ถามเขาว่าแล้วเขามากับหนูทำไมเขาบอกว่าเขามาเอาบุญกับหนู
เอาบุญ ใช่เธอเป็นตัวบุญอยู่ไง วิญญาณเอ้ย แม่บุญคนนี้เขาจะมาบวชให้ทุกดวงแล้ว
เสียงค่ะหลัง
ขอให้คลายโล่งโปร่งเบาด้วยอย่าเจ็บอย่าปวดอย่าทุกข์อย่าทรมานใดๆอีกเลย อาวิญญาณทุกดวงที่ก่อตามเนื้อตามตัวแข้งขาศีรษะแขนเอวหลังท้อง กระดูกกระเดี่ยวสะโพกทั้งหลายทั้งปวง ให้ได้รับบุญของหลวงพ่อแล้วหายเบาโล่งโปร่งเดี๋ยวเขาจะมาบวชให้อีกทีหนึ่งแล้วให้คลายออกก่อนให้โล่งตัวเบาตัวด้วยเถิด อ้าว ลองดูดิเป็นไงวะ
ต้องไปนอนแหละ
เอานอนเลย
นอนเลย ค่ะ
นอนเลยนะ
ถ้าถ้านอนแล้วถึงจะรู้
นอนตรงนี้เลย
ค่ะนอนตรงนี้เหรอคะ
นอนไปเลย
ไม่รู้
ดูด้วยอาการ ยังเจ็บอยู่ป่ะ
ดีขึ้นค่ะ
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นเยอะเลยค่ะหลวงพ่อ
เหรอ
ดีขึ้นเยอะ
ค่ะ
หมายความว่า
เพราะปกติหนูจะลุกไม่ได้
เธอนอนเขาก็นอนกับเธอเลยใช่ไหม กระดูกกระเดี่ยวก็ไปด้วยกัน
ปกติหนูจะลุกไม่ได้แบบนี้
ลุกไม่ได้เลยเหรอ
ค่ะต้องหลายนานมากเลยแต่นี่มันดีขึ้นลุกได้ค่ะไม่ปวด
เหรอ อ้าววิญญาณเอ้ยหายโล่งโปร่งด้วย เอาบุญหลวงพ่อไปให้เป็นเด็กน้อยให้เป็นกระดูกกระเดี่ยวให้เป็นวัยรุ่นอย่าได้เป็นคนแก่คนเฒ่า
ค่ะจริง
อย่าได้เป็นคนพิกลพิการฟื้นคืนมาให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาแล้วแม่พระคนนี้เขาจะมาบวชได้แล้ว
ทำให้หนูจิตตกกับหลวงพ่อมีคนตามหนูเยอะแยะ
จิตตกเรื่องอะไร
คนตามอ่ะวิญญาณ
มีคนตาม
เขาบอกว่ามีคนตามเยอะแยะ
คนถูกต้องแล้วไงเธอมีบุญไงเธอไปคิดอะไรมาก
เขาไม่ทำอะไรหนู
เขาไม่ตามคนจนหรอกเขาตามเศรษฐี
อ๋อสาธุค่ะหลวงพ่อ
เธอเป็นเศรษฐีเขาก็ตามเธอเด็
ค่ะ
เธอช่วยเขาเดี๋ยวพวกเขามีบุญกลับมาเขาจะมาช่วยเธอ
ค่ะ
เข้าใจเปล่า เธอเป็นคนใจบุญใช่ปะล่ะ
ก็ ประมาณนี้
ประมาณนี้ผียังรู้เลยใช่ไหม ผีผีกระโดดเกาะมันก่อนไอ้อ้วนนี่มันใช้ได้ มันใจบุญใส่บาตรบ้างหรือเปล่าพรุ่งนี้ไปใส่บาตรให้เขาหน่อยนึง
ค่ะ
ไฟฟ้าเดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวคุยกับพี่เดี๋ยวคุยกับพี่
สามสี่องค์ก็ได้เข้าใจป่ะ
ค่ะ
แตน
ตามนี้ให้เขากินมั่ง
เดี๋ยวคุยกับแม่
เคยทำบุญเคยใส่บาตรให้ให้วิญญาณที่อยู่ใน
เอาเอกสารมาแล้วด้วย
อยู่ในตึกได้กินบ้างหรือเปล่า
ก็ ก็อธิษฐานทั่วๆไปอะค่ะ
ทั่วไปได้ไงวิญญาณที่อยู่ด้วยกันอาศัยมาด้วยกันที่ตึกเนี่ยโอ้โหหาเงินหาทองให้เธอมาเท่าไหร่แล้ว
แบ่งทุก อ๋อป่า
เอาไม่ไล่เธอออกก็บุญแล้ว
สามสิบสี่ปี
แล้วหนูก็ต้องเตรียมเอกสาร
เขาอุตส่าห์ไปล้างไปดึงไว้ใช่ป่ะ
ค่ะ
เอาไม่ใช่เปล่าพวกวิญญาณเขาไปโดนจิตโดนใจเว้ย
ค่ะ
ว่าอย่าไปเอาแม่อ้วนนี่ออกไป อย่าไปเอานางฟ้าออกไป
เขาจะต่อให้หนูทำต่อหนูบอกไม่เอา
เธอไม่อยากทำแล้วเหรอ
ไม่ทำแล้วค่ะ
ด้วยเหตุผลอะไร
พักผ่อน
มันเหนื่อยเหรอ
หนูอยากจะมาวัดมาวางหนูบ้าง
เธอเหนื่อยเหรอ
เหนื่อยไม่เหนื่อยแต่หนูอยากจะมาเข้าวัดเข้าว้างหนูบ้าง
อยากจะปฏิบัติแล้วใช่ไหมเดี๋ยววิญญาณก็รีบกระโดดเกาะคอก่อนเดี๋ยว มันไปแล้วกูไปด้วย
หลวงพ่อหนูขอรูปหลวงพ่อมั่ง
เพราะอะไรนะ
ขอรูปหลวงพ่อด้วยค่ะ เอาไป ป้องกันหน่อย
ของการผีเหรอ
อ่า
อ๋อไม่มีบีคอเธอหรอก
ก็หนูไปหลวงพ่อหนูไปเปิดตึกคนแรกทุกวันเลย
เขาไม่เขามาเขามา
หกโมงกว่า
say hello good morning กับเธอเขาไม่มีปัญหาหรอก
โอ้โห
ถ้าเขา ถ้าเขาเกลียดเธอก็บีบคอเธอแล้วหน้าเธอจะไม่หน้าเธอจะไม่เด็กขนาดนี้หรอก
ขอบคุณค่ะ
เอาใช่เปล่าเออ
หนูดูของหลวงพ่อมาปีกว่าแล้วนะคะ
เหรอ
ตั้งนานแล้ว
เหรอ
ค่ะแล้วครั้งนั้นหนูมีปลายปีที่แล้วหนูมีโอกาสมาร่วมทำบุญ
แล้วไอ้พวกอาจารย์มันมันเชื่อเปล่าวะ
เขาไม่ดูเขาไม่เชื่อหลวงพ่อบุญเขายังไม่ทำเลยค่ะ
อ๋อเหรอพวกอาจารย์พวกนี้เหรอ
ค่ะ
เดี๋ยวมันป่วยมันจะมาหาเธอ
โอ้ไม่ได้หนูก็ไม่
เดี๋ยวมันป่วยมันจะมาหาเธอมันจะถามว่าเธอทำอะไร
หลวงพ่อคะที่แสนแสนไม่มีหรอแสนใส่สร้อย
เอาแขวนเนี่ย
มีไหมคะ
เหลืออันนึงหมดยัง
เธอจะไป อวดพวกวิญญาณเหรอ
หนูไปอวดเพื่อนๆ
อาวิญญาณเอ้ยใครเห็นอันนี้ก็ขอให้ได้บุญได้กุศลด้วยอันนี้มันทำไมมันแตกวะ เอาไม่แตกเว้ยเอาไม่แตกไม่แตก อาวิญญาณองค์ใดตนใดดวงใดเห็นอันนี้แล้วขอให้ได้บุญได้กุศลที่หิวก็ขอให้หายหิวที่เจ็บก็ขอให้หายเจ็บที่มืดบอดก็ขอให้หาย ที่ทุกข์ทรมานขอให้หายขอให้อุดมสมบูรณ์มีบุญญาธิการสว่างไสวมีฤทธิเดชอ้าว ไอ้พวกอาจารย์มันคงไอ้นี่บ้าบ้าไปแล้ว
ช่างเขา
อาจารย์มันไม่เชื่อเธอหรอกไม่ ใช่ป่ะ
อ่ะ คุณพ่อคะ เอาน้ำมนต์ให้ลูก